กูมี skill 2กูมีโล่แล้วกูมีเลอร์ดักมาชัวร์นั่นไง
คือวันที่
เจมของจริงวะไม่ได้ของสวยจัดประหลัดบอกตัวยำเขาที่หน้าเต็มเป้ามึงฟิกอะไรไอ้ฉี่แล้วกูเอามึงจริงอ้าวจะวิ่งนะขอหมายจับคนเคาะขึ้นหลัง มาผมวันนี้เจมก็จะมาเล่นทางด้านของแพนด้าซึ่งบอกเลยตอนนี้กำลังมาแรงถ้าใครติดตามแข่งเนี่ยโอ้โห ป่าสะพัดเลยก็จะมี2สายให้เลือกนะผมวันนี้เจมก็จะมาเล่นทางด้านของสาย full damage ให้ก่อนนะ เดี๋ยวสายแท้งเนี่ยเดี๋ยวเจมเอาไว้ทำตอนเจอนาคอสเดี๋ยวมาดูกันว่านาคอสกับแพนด้าอันไหนมันจะดีกว่ากันเจมให้ภาษีทางด้านของแพนด้าน่าจะดีกว่าเพราะถ้าแบบโดนเวทอะไรพวกเนี้ยแพนด้ามันยังชิวไม่ใช้ mana แต่ว่าถ้านาคอสโดนโอ้โหโดนเวทบอกเลยเหงาเหงาเราสองคน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ซึ่งแพนด้าก็
5 วินาที
rune ที่จะใช้ก็จะเป็นทางด้านของเลดแอดซิเนตดากอนนะผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยต้องใช้เป็นการ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
cancel ตี cancel ตี cancel ตีเรื่อยๆนะ ซึ่ง rune นี้เจมว่าน่าจะดีสุดแล้วหรือว่าบางคนอยากจะใส่แบบเจาะร้อยห้อยคีก็ได้แบบว่าเน้นแรงไปเลย
รวมตัวเตรียมบวก
ส่วน item ก็เจมจะไม่ออกคีนะเน้นแรงเหมือนกันเพราะจะเอาล้วงตัวหลัง
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
โอ้โหซึ่งเจอ combo นรกด้วยเปน่ากับทางด้านของวิป ซึ่งบอกเลยตอนนี้กำลังแบบมาแรงมากเปน่าคู่กับ carry ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่วิปหรือว่าตัวอะไรอะ
ระวังป่าด้วย
ค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยครับ
รวมตัว
โอ้ยโดนป่วนป่า รอมันดึงลูกแก้วกลับอยู่ไม่ดึงสักที
วันที่ดี
อันนี้เจมก็จะออกของรัดเลยนะไม่รีบออก
คือวันที่สงบ
ทางด้านของโซลิเวอร์ขั้น2ออกเป็นทางด้านของจอกเกาะเพื่อเอามาแบบว่า combo ตัวบางเลยแล้วก็นี่ซานิส นี่เนี่ยเจมกำลังทำคลิปอยู่เนื่องจากในแข่งเนี่ยเขาเอามาเล่นกันนะ ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยซานิส
คำพูดมิอาจรักษาความสงบ
ศัตรูหายไปแล้ว
ก็มีหลายๆตัวนะผมแปลกๆสำหรับป่าแพทนี้นะที่ผมกำลังแข่งกันอยู่ล่าสุดนี้เลย
อย่าเขมือบ
เห็นไหมอย่างที่เจบอกไปเลยว่าทางด้านของ หยาน ก็มีคนเล่นนะผม ก็เป็นแอมอนพีนะผมเพิ่งเล่นไปวันนี้ ไม่สวยเอาดินุ่มเอา
จงลงไปซะ
อย่าบอกกูไม่ได้คิวโอ้โหชัดเจนแจ่มแจ้งจกคึม
Abyssal
ตีตั้งนานได้โดนผีเสื้อตายผม
Dragon ยังไม่เกิด
อันนี้เราก็ลงไปเอาทางด้านของมังกรนะ
skill ultimate ยัง
อุ้ยตรงกลางโดนโอ้ โหแล้วไม่ลิเลีย
Abyssal Dragon skill ultimate
มึงเมียนติทำไมมึงเดินอย่างนั้นวะ
ยังไม่
Ally has been defeated.
เพื่อน อันนี้เจมก็มา3 combo เดิมกับเพื่อนเจมเลยครับผม support ไปเอาหน่อยน้องเอางี้ นี่เขาเรียกว่า chain CC โอ๊ยยา โอ้โหเอ้ยเอามึงตายนะ กูมี skill 2กูมีโล่ แล้วกูมีเลอ
You have defeated an enemy.
off support แล้วก็เจมแล้วผม ก็จะออกเป็นทางด้านแค่โซลิเวอร์ขั้น2นะเพื่อเอาทางด้านของ stack
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
แล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆซานิส
An ally has been defeated.
สู้ไอ้โหตา เทนน่าจะตายหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจน่าจะ
An enemy has been defeated.
ตายนะ
An ally has been defeated.
ร้อยเอาข้างบน 1-1แพ้ด้วยลิกเตอร์เราแพ้ฉี่แต่ไม่เป็นไรครับผมเราฟาร์มไปเรื่อยๆเหนื่อยเราก็พักดักมาชัวร์
วันที่ดี
นั่นไง
คือวันที่
ไอ้เจมนี่มันของจริงโอ้
You have defeated an enemy.
เฮ้ยกู ขอมันไม่มี ulti มันเพิ่ง ulti ใส่เจมไปตรงกลางนี่ ดูดิ ulti แพนด้าเวล4 25 วิแต่ของ mage เนี่ยน่าจะประมาณ 4-50 วินะ เร็วกว่าเท่าหนึ่งอะ และถ้าแพนด้า cooldown ลด40 เปอร์บอกเลยย่ำเหลือแค่9-10 วิเอง
An enemy has been defeated.
คือแบบค่อนข้างที่จะไวมากไวแบบไวโคตรอะ
An enemy has been defeated.
พลังแฝงก็จะเป็น5แรงนะ สีแดงหลัก
คำพูดที่อาจรักษาความสงบ
อันแรกก็ ถ้าเรา skill dash หรือว่าพุ่งจะเพิ่ม damage นะผม3 stack อันที่2ก็จะเป็นทางด้านของ damage
ถอย
อันที่3ก็เป็นทางด้านของ Devil นะผม Devil Wake นั่นก็คือเรียนตินั่นเองนี่รีติอย่างเงี้ย
An enemy has been defeated.
ส่วนพลังแฝงร้อยเป็น2 เหลืองนะผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นและได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นเฮ้ยเอาข้างบนหน่อย
โจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม
ช่องที่2ก็เป็นเจาะเกาะ
แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอก
ตีเคาะลิเลียช่วยหน่อยก็ดีเฮ้ยได้นะว่าได้นะ
An enemy has been defeated.
ไม่เอาโอเคงั้นเอา buff ครับผมเอามังกรใหญ่เราต้องเอา
โจมตี Dark Slayer
buff หน่อย ซึ่งแพนด้าเนี่ยเล่นได้2สายเลยผมสายไหนก็เก่งอะ สำหรับเจมว่า เราลุยออนไปก่อนแล้วเราก็วิ่งอ้อมมาจังหวะนี้ไม่กลับชัวร์เซฟิส สานิสพูดผิดและกูไม่ได้คิวสักตัว เอาให้อยู่ เชี่ยไหววะเฮ้ยกูว่าไหวกูว่าไหว กูว่าไหวอีกฝั่งนึงไหวไม่ใช่กูว้า เฮ้ยเปน่าโอ
เลนก้ลาง
ยปล่อยนกกระจิบจกหัวกูจัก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 
ระวังด้วย
เหลือเชื่อเลย
Your tower has been destroyed.
และจับ
Ultimate.
เต็มเบ้าอุ้ยมันโดดใส่เรานะเอ้ยมันโดดใส่เรามันโดดใส่เรา เปน่าตอนนี้ในแข่งกำลังฮิตอะ อุ้ยข้างบนนี่มีศพ นี่มีศพไหม แล้วกูมา อติ1 2โอ้โห เฮ้ยเฮียละเฮ้ยพลิกหลบ ก็พิ้วอยู่นะ เฮ้ยเฮียกูก็พิ้วอยู่นี่ว่าเอ้ย สนิทเหรอ อันแน่ไม่ได้กินเลือดกูหรอกแต่กินเลือดเพื่อนกูเฮ้ยอย่าบอกว่ารอดอะลิกตู่รอดว่ะเชี่ยของจริงเฮ้ยเฮียลิกตู่น่าจะรอดยากละลิกตู่โดนวิบยิงเฮ้ยลิกตู่รอด
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
เหลือเทน โหเทนกูไหวปะนะตรงกลาง เอาคลิปกลางคลิปกลางป้อมกลางป้อมกลางกลางกลางก่อน ป้อมไหนแตกก็ได้ป้อมกลางอย่าแตกกูขอละ
ฝากดู buff แดงให้ที
นี่ขนาดเจมทั้งฟาร์มทั้งไล่ฆ่านะ
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบ
เงินยังเท่ากับ carry อ่ะคิดดูดิ
Enemy ultimate.
ย่า
อย่าคำ
Shut down.
เล่นเล่นจังหวะนี้มาอยู่อ้อมอยู่อ้อมอยู่อ้อมโจ๊ะอ้อมโจ๊ะ
Double kill.
ยังไง รอ
An ally has been defeated.
รอ แล้วกระโดดเข้าไปย่ำเข้าที่หน้าแล้วก็ตีเข้าที่
An enemy has been defeated.
หน้าทีนึงอ๋อ แอบซีดรัวเลยน้องบ้าวเมื่อกี้คือเจมอยู่โซนขวาไงแล้วเขาเล่นโซนซ้าย มันก็เลยเข้าค่อนข้างที่จะยาก
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อันนี้เดี๋ยวเราเอามังกรก่อนเพราะว่ามันจะรีแล้วเห็นปะ มังกรจะหายไปตอน7:50นะผมสำหรับมังกร8จะเกิด อุ้ยแต่ฉี่น่าจะมาแนวซ้าย ใช่ไหม ฉี่ แต่เทนกูฟิกไถสวยจัดประหลัดบอกกูยำเขาที่หน้าเต็มเบ้าเต็มกร
Onslaught.
ถอย
าฟ
skill ultimate
Your team has
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉี่ฟิก
ยังไม่
destroyed a
มึง
พร้อม
tower.
ฟิกอะไรไอฉี่แล้วกูเอามึงจริงอ้าวอ้าวแล้วกูพันนี้แล้วมึงจะวิ่งไปไหนแล้วมึงจะวิ่งไปขอไม้จับโคตรเคาะที่หลังโอ้โหหลังดอกเลยนี่เจอไม้ตายคมแฝกเข้าไป
Double kill. Triple kill.
จ้า โหตอนนี้น่าจะจบไวเพราะว่าเกมมันค่อนข้างที่จะฉีก อันนี้รอดักข้างบนได้เพราะว่าป้อมบนเขาเต็มเลือด เต็มจะมีใครมาไหม
Your team has destroyed a tower.
เจมยังไม่ออกคีนะผมจะออกเป็นดาบ200ดีกว่า เจมแบบวิเคราะห์มาแล้วคีก็ดีนะเอาไว้เจอแบบตัวบางหลายๆตัว เนี่ย รอดูเลย
Your team has destroyed a tower.
เอาเอ้ยเอา แล้วกูย้ำคนที่หน้าแล้ว1 1 2
Legendary! An enemy has been defeated.
เทนได้คิวได้ยังไงกูถามจริง โอ้โห carry กูยืนยิงไอ้นี่คนเดียว <laughs> carry ยืนยิงดาคนเดียว
โจมตี Dark Slayer
เพื่อนโซนให้อยู่ครับผม
ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
อันนี้แล้วก็มุดนะเฮ้ย ไปยืนเซตของปะเนี่ย แล้วมึงยืนเซตของมึงยืนเซตของอะไรตรงนี้เอ้ยน่ายืนเซตของนะไม่น่าจะหลุดแต่ว่าน่ายืนเซตของ
กำลังไป
ก็โดนนี่เขาเรียกว่าเต็มกราฟเห็นป่ะดูดิ ulti แพนด้าประมาณ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
12 วิเนื่องจากไม่มีบูนะถ้ามีบูน่าจะอุ้ย
skill ultimate
เอาดิไถน้อง
ยังไม่พร้อม
และกูยำเข้าเต็มเบ้าเฮ้ยแล้วหนึ่งดูดิ2
Has destroyed a tower.
ทีอุ้ย โอ้แล้วกูกิ้งหลบเหมือนเดิมโอ้ยเจแม่งผิ
Legendary! Double kill!
skill ultimate
วย่า
ยังไม่พร้อม
อุ้ย แล้วกูขอ อุ๊ย ไม่ได้ชิบหายแล้วไม่ได้1 2โอ้โห เทนไถ่ได้คิวสวย
Down. Ultimate.
คือเราพยายามกิ้งให้โดนนะแค่กิ้งโดนในเกาะจะขึ้นมา 2-3 พันนะเยอะมากเลยครับผมสำหรับแพนด้ามันอยู่ที่ AD นะ
Your team has destroyed a tower.
เห็นป่ะดูดิ 2 ข้อดีไม่ดี3,000นะ
ยาคำเมืองและตอนนี้
แล้วกูได้ดาบ 200 กูน่าจะจบดูทรงได้ป้อมล่างแล้วเวบบนเข้าได้ป้อมบนอีก3ทางไม่กลับละ
Your team has destroyed a tower.
มี buff ไอ้นี่อยู่ว่าผม
Your team has destroyed a tower.
มี buff dark จะเด้งเลือดวิลเปอร์
รวมตัว
มาแล้วยังไง
ต้องเดินด้วย
ต้องได้เล่นขอได้เล่นก่อนจบ ขอได้เล่นก่อนจบน้อง
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
เจมจะไม่ค่อยผีผามนะเนื่องจากมันไม่ใช่สายถึกถ้าเข้าไปแบบพลาดนิดเดียวเยี่ยวลาดน่องเลยนะอาจจะตายแบบตายไวมากเลย เฮ้ยเทนฟิกไถเราไถออกมา2ยังไงขอไปก่อน1ที
An enemy has been defeated.
ฉี่อันติแล้วยังไงจังหวะนี้ฉี่พักออกมาแล้วกูรอ
An enemy has been defeated.
ดูจังหวะ อยู่แล้วกูจะเป้าหมายขาดเทนนี่ขนาดอันติแล้วตีธรรมดาทีเดียวตายเลยนะอุ๊ย
An ally has been defeated. Legendary.
กู ขอแล้วกูหนึ่งแล้วกูหนึ่งโอ้โห
An enemy has been defeated. Double kill.
เหลือปิดเดียวไม่ตาย
Ace.
เป็นไง แค่อันติแล้วก็ตีธรรมดาทีเดียววิบเลือด80 เปอร์ตาย เหลือเชื่อชะมุดเลยอู
Victory.
ก็ประมาณนี้ครับผมเจมมองว่า patch เนี้ยแพนด้าเก่งจัดเลยเพราะว่ายังไงมันก็เกิดอะตัวที่แบบ combo skill ชุดเดียวอะกลับมาเก่งเกือบทุกตัวลิงก็เก่งแพนด้าเก่งโหแล้วกำลังมาแรงจัดเลยในแข่งเจมจัดให้มันเป็น tier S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  บวกเลยแล้วกันโหคือมันแบบสุดซอยอะแล้ว patch นี้คือ ถ้าล้วง carry ได้คือจบ damage หลักหาย ประมาณนี้ครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยครับผมทำ damage น้อยไปนิดนึงเพราะว่ามันโดนแบบคนละเคาะก็หายแล้วอะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ